สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีวันเสาร์ครับที่ 27กรกฎาคม 2567 กลับมาเจอกับเราแล้วก็ขอบ โต๊ะวิเคราะห์บอลมาเจอกับผมปาเลเคเอ็นสปอร์ตเหมือนเดิม ก็วันนี้วันเสาร์บอกก่อนขอไปไวหน่อยนิดนึงก็เหมือนเดิมเมื่อคืนได้สดชื่นกันเน้นๆ2ตัวอีกแล้วแล้ว3ตัวเต็งหน้าช่องแล้วก็หลับไป1ตัวตัวที่หลับก็เป็นจอร์เนอร์ครับทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอ ทีมบวย ไป 1-1 เมื่อคืนแม่ เสมอรักอีกอ่ะ 1-1 ก็ไม่น่าได้ด้วยนะโอกาสบุกโอกาสยิงก็เยอะแต่ยิงพลาดไปเองน่าจะเป็นผลละลามจากนัดกลางสัปดาห์ที่ไปเล่นบอลยุโรปส่วน ตุรกีทั้ง2คู่ก็สำเร็จสามารถเปิดบ้านยันเสมอพรีเมียร์เอฟซีได้ 1-1 แล้วก็อีกคู่หนึ่งตัวทีเด็ดของเราอาลีก็สามารถ บุกไปชนะอัสมารีได้ 0-1 จะบอกแล้วคู่เนี้ยขอบิดหน่อยครับขออยู่อาลีหน่อยก็ได้ยิ้มมุมปากเล็กๆไปก็โอเคฮะก็ยินดีกับสมาชิกที่สดชื่นกันด้วย และใครอยู่ในไลน์แอดผมใครติดตามวันนี้ลงบินให้แล้วนะครับลงบินให้แล้วฮะชุด8โครงการ8กับโครงการ3เข้าไปดูครับเมื่อคืนแตกหนักแตกจริงก็ ส่ง ยิงข้อความส่งข้อความให้ดูกันชัดๆทุกคนเลยใครดูก็ไปดูกันได้แล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มก็จิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเตรียมไว้ให้แล้วเหมือนเดิม3ตัวเต็งหน้าช่องค่ำคืนนี้ เรามาเริ่มที่คู่แรกเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับเป็นศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับเปิดฤดูกาลเป็นนัดที่2เท่านั้นสำหรับนัดนี้ก็เป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมยักษ์ใหญ่ของเดนมาร์กนะช่วงเวลานี้แหละก็นอร์ทแลนด์ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิดเทลแลนด์นัดแรกนอร์ทแลนด์ถือว่าทำฟอร์มได้ดีเลยสามารถเปิดบ้านกดเอาบวกไปได้ถึง 4-0 ส่วน นอร์ทแลนด์ก็เปิดบ้านเสมออาวุธไม่ได้ 1-1 แต่โชว์ฟอร์มกลางสัปดาห์ในนัด รอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกก็สามารถบุกไปชนะซานตาโคโรมาได้ถึง 3-0 ก็คู่นี้ ถ้าเทียบจากทรงบอลพอนะฮะเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่เจอกันทีไรหวดกันไฟแลบทุกทีอ่ะก็นะไปที่แล้ว2นัดอ่ะ2ทีมนี้ยิงรวมกันอ่ะไป นัดที่บ้านของมิทิแลนด์แพ้ 2-3 แล้วก็บ้านของนอร์ทแลนด์เสมอกัน 3-3 แล้วก็ยิง 2-2 ทุกคู่คู่นี้ ถ้ามีเรทอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3และน้ำงามๆสัก8กว่าๆเนี่ยมันได้นะน่ารักน่ารุ่นอยู่คู่นี้ถ้าใครไม่อิงอะไรหรือไม่ชอบอะไรไปสูงไว้ทิ้งสูงไว้มองลงมาเลยจากที่สูงรับรองได้สดชื่นได้ยิ้มมาอย่างแน่นอนคู่นี้ แล้วก็ ถ้าเอาฟอร์มนะจริงๆนะนอร์ทแลนด์เล่นในบ้านก็วางได้แต่ว่ามันเยอะไปหน่อย มันมาเต็มๆไปลูกหนึ่งมันเต็มไปหน่อยมันมองมุมที่จะเฉือนลูกหนึ่งอ่ะมันก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าจะ มองมุมที่มันจะ มีซับไหลก็น่าจะเป็นบอลมองมาจากที่สูงลงมารับรองคู่นี้ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ไปคู่ที่2ครับคู่ที่2เป็นการเจอ เป็นฟุตบอลจูบิแลซูเปอร์ลีกครับของเบลเยียม คู่นี้ต้องบอกว่าเตะกันนัดเปิดฤดูกาลเลย เป็นการเจอกันระหว่างเรนเคอร์ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูนิยงเชียงกิรุสแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว ก็เชียงกิรุสเพิ่งได้แชมป์สวิสซูเปอร์คัพมาด้วยเบลเยียมซูเปอร์คัพขออภัยก็เหมือนคอมมูนิตี้ชิลด์อ่ะ ที่ไปเอาชนะขับบูธ 2-1 คว้าแชมป์ก่อนเปิดฤดูกาลไปได้ก็ คู่นี้เป็นการเจอกันของ2ทีมที่ทรงบอลมันเกตบอลทรงบอลมันห่างกันชัดเจนอยู่แล้วครับก็แบกมา ต้องการ2ลูกสำหรับยูนิยงแชงกิรุสถึงแม้ว่าจะเล่นไอ้นี่มาก็เถอะแต่ด้วยความมั่นใจด้วยฟอร์มที่ดีและที่สำคัญเดนเคอร์ ฟอร์มไม่เอาอ่าว5นัดอุ่นเครื่องไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ2แพ้ไป4เสมอ3แพ้ไป2แล้วล่าสุดอุ่นเครื่องไหมเจอกับลาสทีมที่ต่ำชั้นกว่าแพ้ถึง 3-0 เลยเล่นในบ้านตัวเองด้วย ก็คู่นี้ต้องการ2ลูกมีแน่ๆ2ลูก ก็อย่างเหมือนเดิมมานั่งลุ้นลูกที่3ดูว่าเชียงกิรุสน่าจะเน้นมาเน้นสวยๆอ่ะเพื่อที่จะเก็บ3แต้มแรกเป็นการเปิดหัวซีซั่นของเบลเยียมได้อย่างแน่นอนครับค่ำคืนนี้ตัวที่2ส่วนคู่ที่3ครับเป็นศึก ฟินแลนด์ไวคาริก้าครับเป็นการเจอกันระหว่างครับHJK เฮลซิงกิครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือน SC โอลู คู่นี้บอกว่าเฮลซิงกิ อาจจะมีฟอร์มหลุดๆไปบ้างก่อน ช่วงหน้าเนี้ยอาจจะมีหลุดๆไปบ้างสำหรับในลีกเพราะ ยังไม่ต้องเน้นแชมเปี้ยนลีกอยู่ไง ก็ฟอร์ม5นัดหลังสุดก็เลยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ชนะ ในลีกได้แค่3นัดหลังสุดในลีกไม่เก็บชัยไม่ได้เลยครับก็นัดที่แล้วก็ทำได้แค่เสมอเพนซิลเวเนียไป1ในแชมเปี้ยนลีกก็ทำได้แค่เสมอเพนซิลเวเนียไป 1-1 แต่ผลงานในบ้านของเฮลซิงกิซื้อขนมกินได้ครับ9นัดในบ้านฤดูกาลนี้ชนะ6เสมอ2แพ้แค่1กดไป18ลูกเสียแค่6ลูกอ่ะส่วน เอสซีโอลูถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังจะดีขึ้นมาหน่อยเลยชนะ2นัดรวดเลย ยิงได้4เสียไป1ประตูแต่ สถานการณ์มันยังดูไม่ดีเท่าไหร่ครับผลงานนอกบ้าน8นัดชนะ1เสมอ3แพ้4โดนกดไป19ลูก ก็คู่นี้ head to head เจอกันก็เป็นทางเฮลซิงกิที่กินมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับก็5นัด3นัดหลังสุดที่เจอกันในบ้านของเฮลซิงกิ เจ๊งยับครับสำหรับ SC อูรูคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะต้องการ2ลูกเช่นกันและ มันก็โดน2ลูกออกกลับบ้านไปตลอดอะจุกไปตลอดสำหรับอูรูคู่นี้วางไปเลย2ลูกรับรองมีให้เราได้ยิ้มอย่างแน่นอนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สรุปก่อนสรุป3ตัวครับแม่รีบไปหน่อยวันนี้เสาร์อ่ะ3ตัวค่ำคืนนี้ครับแชงกโรสครับ แชงเกโรสนอร์ทแลนด์แล้ว นอร์ทแลนด์กับมิเทแลนด์เนี่ยให้ไปสูงนะฮะส่วนใคร ไม่แนะนำให้ไป ลองหรือต่อนะคู่นี้มันมาลูกหนึ่งกลมๆเนี่ยมันน่าจะ ถ้าต่อไม่น่าจะรับถ้าต่อไม่น่าจะรับทรัพย์หรอครับให้ไปสู่แล้วก็ส่วนคู่สุดท้ายไปที่ เฮลซิงกิรับรอง หวานเจี๊ยบครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้เดี๋ยว 2 ทุ่ม จะ ขึ้นไลฟ์เหมือนเดิมอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยจะไม่เจอกันนะครับแล้วก็ จะในทางเพิ่มเติมไปเอาในกลุ่มได้เลยจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปแล้วก็ใครที่อยากดูบินโครงการ8แอดไลน์ไว้ในไลน์แอดให้แล้วก็ไปชมกันได้เลยวันนี้แอดไปก่อนแล้วก็เหมือนเดิมพรุ่งนี้เจอกันเราจะยิ้มรับทรัพย์ด้วยกันทุกวันนี้ฮะสวัสดีครับ